เครื่องหมายต่อมาที่เราจะมารู้จักคือ เครื่องหมายนี้ค่ะ
ใครรู้ไหมคะ เครื่องหมายนี้มีชื่อว่าอะไร
อัญประกาศค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มาดูวิธีการเขียนเครื่องหมายอัญประกาศกันนะคะ เครื่องหมายนี้เราใช้เขียนคร่อมข้อความที่เป็นคำพูด หรือข้อความที่ต้องการเน้นเป็นพิเศษ เช่น ชื่อของกลุ่มนี้คือ ปลาโลมา ผมบอกแม่ว่า ผมรักแม่